รักทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล รักท้องฟ้าโอฬารสีสดใส รักท้องทุ่งท้องนาดังดวงใจ รักป่าเขาลำเนาไพรแสงสุนทร รักพฤกษารุกขชาติที่ดาดป่า รักปักษาร้องกู่บนสิงขร รักอุทัยสว่างกลางอัมพร รักทั้งรัตติกรในนภดล รักดาราส่องแสงสุขสว่าง รักน้ำค้างอย่างมณีมีโภคผล รักทั้งหมดทั้งสิ้นที่ได้ยล รักนวลนางรักจนหมดสิ้นใจ